สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาให้ทุกคนดูเบเบดนะครับ เบเบดที่ผมมีไม่รู้มีกี่ตัว เยอะเกิน ไปเล่นเอาครับ ตัวแรก
ฮัลโหล สวัสดีสวัสดี
การมาสเตอร์สี secret
พี่เจน
ตัวต่อไป Shark Edge Impact Drake Viper Tail รันแดกเลอร์
ลาไปก่อนนะคะติ๊งสวัสดีค่ะดิ้ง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 
ไนชิว
สวัสดีค่ะดิ้ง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 อะไรกันดีดีสวัสดีครับ
วิสาดอาร์คตัวอะไรแมงป่องจำชื่อไม่ได้ อะไรนะ ไม่รู้อ่ะมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษ